สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับพรทิพย์ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาหาผักกินกันค่ะ ในไร่ฟักทองค่ะ ว่าเราเจอเม้มไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตีเม้มกันค่ะ ไปค่ะ ไปดูกัน หลังใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ
Thong lu tha ko kane.
ทุกคน ได้มาแล้วค่ะ น้ำหวานมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ค่ะทุกคน แก่จัดเลยค่ะทุกคน ต่อยไปสองตัวเลย นี่ถ่ายบอก โอ้ ยังมีอยู่ค่ะทุกคน น้ำหวาน เป็นเวรปะ เราจะเอาตัวออกให้หมดก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากินน้ำหวานนะคะทุกคน ดูค่ะ น้ำหวานเยอะมากเลยค่ะ สุดยอด <laughs> ใช่เลย ใช่เนี่ย ได้เลย โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆเข้ามาดูก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจให้กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย